เป็นไปตามคาดครับอัยการมีหน้าที่นะครับตรวจการบ้านอย่างเดียวนะครับตรวจการบ้านตรวจในสำนวนอย่างเดียวนะครับเพราะว่าอัยการไม่ได้มีหน้าที่หาความจริงนะครับอัยการไม่ได้มีหน้าที่หาความยุติธรรมอัยการมีหน้าที่ในการตรวจสำนวนที่ตำรวจส่งมาให้เท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับต้องบอกเลยขบวนการยุติธรรมของไทยมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงแล้วเพราะอะไรครับเพราะวันนี้ถ้าตำรวจทำสำนวนมายังไงอัยการก็ต้องดูแค่ในสำนวนเท่านั้นไปดูอย่างอื่นไม่ได้ไปดูความจริงไม่ได้ไปหาความยุติธรรมให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วหรือหาความยุติธรรมให้กับประชาชนไม่ได้เพราะนะครับ อัยการมีหน้าที่นะครับตรวจตรวจสำนวนอย่างเดียวตรวจข้อมูลข้างในสำนวนอย่างเดียวตรวจเอกสารในสำนวนอย่างเดียวตรวจหลักฐานข้างในสำนวนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับตำรวจจะทำพยานอะไรก็ได้จะทำสำนวนยังไงก็ได้จะเอาอะไรเข้าเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้เอาพยานอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาพยานเข้าสำนวนก็ได้ ตำรวจทำสำนวนมายังไงก็คือตามนั้นแล้วผมถามหน่อยเถอะครับว่าวันนี้อัยการจะมีเอาไว้ทำไมเอามีไว้เพื่อตรวจสำนวนว่าที่ตำรวจฟ้องมาข้างในสำนวนอ่ะมันหลักฐานพอฟ้องไหมหลักฐานได้ไหมอะไรได้ไหมแค่นั้นแหละครับอัยการไม่ได้มีหน้าที่หาความยุติธรรมอัยการไม่ได้มีหน้าที่หาความจริงให้กับประชาชนหรอครับอันนั้นอัยการไม่ได้มีหน้าที่คืนความยุติธรรมให้กับประชาชนหรอครับถ้าแบบนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าอย่ามีอัยการครับเอาแค่ชั้นตำรวจอย่างเดียวเลยครับเพราะตำรวจอยากจะทำสำนวนยังไงก็ส่งฟ้องศาลไปเลยครับง่ายๆแค่นี้เองจะมีอัยการไว้เพื่อเปลืองเงินภาษีประชาชนไว้ทำไมครับในเมื่ออัยการมีแค่หน้าที่ตรวจในสำนวนอย่างเดียวว่าในสำนวนน่ะนะครับที่ตำรวจทำมาหลักฐานพอไหม ฟ้องตามข้อหาที่ตำรวจทำมาไหมแค่นั้นเหรอครับไม่ได้มีหน้าที่หาความยุติธรรมไม่ได้มีหน้าที่หาความจริงใช่ไหมครับแล้วถ้าอย่างเงี้ยจะมีอัยการเอาไว้ทำไมครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับผมถึงได้บอกว่าขบวนการยุติธรรมของประเทศไทยมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงขบวนการของของประเทศไทยมันอัปยศสิ้นเชิงเหตุผลเพราะอะไรครับเหตุผลเพราะตำรวจจะทำสำนวนยังไงก็ได้ครับ ตำรวจจะเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้เอาความจริงเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาความจริงเข้าสำนวนก็ได้เอาข้อมูลเท็จเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาข้อมูลเท็จเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาหลักฐานจริงเข้าสำนวนก็ได้แล้วแต่ตำรวจเลยตำรวจ ฝ่ายสืบสวนสอบสวนมีหน้าที่จะเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้อยู่ที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวน และแบบนี้ผมถามหน่อยเถอะครับว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับประชาชนได้ไงความยุติธรรมและความจริงจะเกิดขึ้นกับประชาชนได้ไงขอถามหน่อยเถอะครับวันนี้คุณเอาหลักฐานอะไรเข้าในสำนวนบ้างและหลักฐานอะไรที่ไม่ได้เป็นความจริงเพราะลองคิดดูว่าครับว่าวันนี้นะครับตั้งคณะกรรมการสอบ สี่ในตำรวจนะครับมีอยู่สามคนมีมูลความผิดในเรื่องของการทำสำนวนคดี ของ นะครับพนักงานสอบสวนแต่อัยการก็ยังเอาเอาสำนวนสอบสวนนะไปสั่งฟ้องก็ลองคิดดูเอาละกันครับว่าวันนี้กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยมันคืออะไร เพราะผมบอกได้เลยครับว่าวันนี้นะครับลองคิดดูในวันแถลงข่าวผมไม่รู้ว่าไอ้ วี ที อาร์ ที่แถลงข่าวอยู่ในสำนวนหรือเปล่าแต่ใน วี ที อาร์ แถลงข่าวมีข้อมูลที่ไม่ได้เป็นความจริงที่ไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงไม่ได้ตรงกับ จี พี เอส ของความเป็นจริงเยอะแยะมากมายแล้วอัยการล่ะครับดูครับไม่ครับเพราะอัยการไม่ได้มีหน้าที่หาความจริงอัยการไม่ได้มีหน้าที่หาความยุติธรรมแต่มีอัยการมีหน้าที่ตรวจสำนวนคือตรวจการบ้านตรวจว่าข้างในสำนวนที่ที่ตำรวจฟ้องมา มีอะไรบ้างที่ตำรวจส่งมามีอะไรบ้างแล้วดูตามสำนวนของตำรวจเท่านั้นถ้าแบบนี้ผมบอกเลยว่าอย่ามีอัยการเอาไว้เลยครับเพราะมีอัยการเอาไว้ทำไมครับในเมื่อตำรวจจะทำสำนวนยังไงก็แค่ดูว่าที่ตำรวจทำสำนวนมาน่ะนะครับหลักฐานที่ตำรวจมีนะครับสามารถไปถึง ข้อหาที่ตำรวจแจ้งไหมแค่นั้น แล้วความจริงล่ะครับ แล้วความจริงของของคดีล่ะครับความยุติธรรมของคนที่เสียชีวิตไปแล้วครับคุณไม่ต้องหาใช่ไหมครับ อัยการมีหน้าที่สรุปแล้วก็คืออัยการมีหน้าที่ดูสำนวนของตำรวจครับเพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่นอกสำนวนของตำรวจอัยการไม่มีสิทธิ์ครับอัยการไม่มีหน้าที่ค้นหาความจริงครับอัยการไม่มีหน้าที่หาความยุติธรรมให้กับคนที่เสียเสียชีวิตครับอัยการมีหน้าที่ดูเอกสารตรวจการบ้านของตำรวจนะครับของพนักงานสืบสวนสอบสวนว่านะครับพนักงานสืบสวนสอบสวนส่งสำนวนมายังไงส่งหลักฐานมายังไงข้อมูลยังไงดูได้แค่ข้อมูลตามนั้นเพราะฉะนั้นผมบอกเลยวันนี้อย่ามีเลยครับอัยการ